ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เมื่อคนชั่วเข้ายึดครองลั่วอี้ทั้งหมดเจ้าหน้าที่จำนวนเล็กน้อยของราชวงศ์เหลียงตอนปลายที่ได้รับข่าวก็เลือกที่จะเข้าร่วมกับหยวนเทียนกัง ในขณะที่พวกเขาส่วนใหญ่ออกจากลั่วอี้กับครอบครัวพวกเขาจะไปไคเฟิงเพื่อสนับสนุนจูเหวินลูกชายคนที่สามของจูโหเจิ้นให้เป็นจักรพรรดิ ในทางกลับกันหลี่ซิงหยุนพาจี้หรู่เซโวไปพบกับฟานซวนและคนอื่นๆจากนั้นทั้งสี่คนก็มาที่เมืองเจียวโจวซึ่งอยู่ติดกับลั่วอี้และตั้งรกรากในเมืองเจียวโจวหลี่ซิงหยุนใช้ทักษะทางการแพทย์ของเขาเพื่อเปิดคลินิกเฉพาะทางด้านธุรกิจความงามในพื้นที่ที่เจริญรุ่งเรืองและเขายังเรียกตัวเองว่านิพพานซานเซิง หลังจากที่คนชั่วเข้ายึดครองลั่วอี้ได้นานกว่าครึ่งปีหลี่ซิงหยุนก็กลับมาที่นี่เพียงลำพัง และเขายังพบหยวนเทียนกังเพียงลำพังโดยอ้างว่าเขาต้องการฟื้นราชวงศ์ถังหยวนเทียนกังซึ่งรู้สึกสับสนมากจึงสั่งให้คนไปที่เมืองเจียวโจวเพื่อสืบหาที่อยู่ของหลี่ซิงหยุนทันทีข้อมูลที่ตอบกลับมาคือหลี่ซิงหยุนไม่อยู่ในคลินิกอีกต่อไปแล้ว และจี้รู่เซโวกับอีกสามคนกำลังตามหาที่อยู่ของเขาอย่างสิ้นหวัง หลังจากยืนยันซ้ำแล้วซ้ำเล่าหยวนเทียนกังก็เชื่อในที่สุดว่าหลี่ซิงหยุนตั้งใจจะขึ้นครองบัลลังก์และขึ้นเป็นจักรพรรดิจริงๆดังนั้นเขาจึงสั่งให้คนเตรียมพร้อมสำหรับการฟื้นคืนชีพของราชวงศ์ถังอย่างรวดเร็ว มันน่าตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆเจ้าหญิงเรากลับไปได้แล้วเมื่อหลี่ซิงหยุนขึ้นครองบัลลังก์ของจักรพรรดิในพระราชวังจินหลวนในพระราชวังโฮ่เหลียงภายใต้การสนับสนุนของคนชั่ว เจียงเฉินก็พูดกับเบซ่าที่อยู่ข้างๆเขาพี่สาวเจียงเฉินคุณพาคนชั่วคนนั้นไปที่ไหนเบซ่าซึ่งนั่งอยู่บนหลังคาพระราชวังเจียวหลานถามเจียงเฉินด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าฉันขอให้เขาไปเยี่ยมหลุมศพบรรพบุรุษของเขาเจียงเฉินตอบอย่างมีความหมาย ไอ้เลวคนนี้ควรได้รับความทรมานอีกสักหน่อยพี่สาวเจียงเฉินไปกันเถอะเบทาลุกขึ้นจากหลังคาเจียงเฉินไม่ตอบเธอจับมือเบทาโดยตรงจากนั้นทั้งสองก็หายไปจากหลังคาของพระราชวังเจียวหลาน ถูกต้องแล้วหลี่ซิงหยุนผู้ขึ้นครองบัลลังก์เป็นของปลอมโดยธรรมชาติสำหรับตัวตนที่แท้จริงของเขาเขาเป็นลูกชายของถังเจ้าจงหลี่เย่อแต่แม่ที่ให้กำเนิดเขาเป็นเพียงสาวใช้ในวัง เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนสาวใช้ในวังในวังราชวงศ์ถังใช้กลวิธีที่ไม่ธรรมดาบางอย่างเพื่อเอาใจถังเจ้าจงหลี่เย่อจากนั้นเธอก็ให้กำเนิดทารกชายสิบเดือนต่อมา หลังจากทราบข่าวแม่ที่ให้กำเนิดของหลี่ซิงหยุนราชินีของหลี่เย่อจึงส่งหยวนเทียนกังไปจัดการกับแม่และลูกชายหยวนเทียนกังปฏิบัติตามคำสั่งของราชินีและให้สาวใช้ในวังและผดุงครรภ์แขวนคอตายแต่เขาพาทารกชายไปอย่างเงียบๆลูกชายนอกสมรสของหลี่เย่คนนี้ถูกหยวนเทียนกังทิ้งเอาไว้เพื่อใช้เป็นเครื่องมือกระตุ้นหลี่ซิงหยุนในอนาคตแต่เจียงเฉินพบเขาและเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเขาให้เหมือนกับหลี่ซิงหยุนทุกประการโดยใช้ทักษะการแพทย์ผี หลังจากนั้นภายใต้คำพูดอันไพเราะของเจียงเฉิน ลูกชายนอกสมรสของหลี่เย่ คนนี้ตกลงตามคำขอของเธอ และไปแกล้งทำเป็นหลี่ซิงหยุน เพื่อขึ้นครองบัลลังก์และกลายเป็นจักรพรรดิ ในปัจจุบันทักษะการแพทย์ผีของเจียงเฉินได้ไปถึงจุดสูงสุดแล้ว แม้ว่าหลี่ซิงหยุนปลอมจะสื่อสารกับหยวนเทียนกังแบบตัวต่อตัว หยวนเทียนกังก็จะไม่พบข้อบกพร่องใดๆ ส่วนหลี่ซิงหยุนตัวจริงอยู่ที่ไหน ตอนนี้เขาติดอยู่ในสุสานจ่าวหลิงของจักรพรรดิถังไท่จง หลี่ซื่อหมิน และรัฐมนตรีผู้ยอมจำนนที่ใจดีได้ทิ้งอาหารไว้ให้เขาเพียงพอในพระราชวังใต้ดินของสุสานจ่าวหลิง ดังนั้นการที่เขาจะอยู่ที่นี่เป็นเวลา สามถึงห้า ปี จึงไม่ใช่ปัญหา เหตุผลที่รัฐมนตรีที่ยอมจำนนพาเบซ่ากลับรัฐหยานในเวลานี้เป็นเพราะเธอได้รับคำสั่งจากเบโล ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเธอเมื่อทุกคนในห้องนอนของสนมของราชาแห่งหยาน รวมถึงหลี่ยุนจี ก็ตกอยู่ในภาพลวงตาเดียวกันเบโลก็มอบหมายงานสำคัญเป็นพิเศษให้รัฐมนตรีที่ยอมจำนนทำ ครับท่านรัฐมนตรีที่ยอมจำนนมีความสุขมากที่ได้ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ เมื่อรัฐมนตรีที่ยอมจำนนเดินเข้าไปในห้องนอนของหลี่ยุนจี เบโลก็ออกจากห้องนอนไปโดยไม่หันหลังกลับ เวลาได้ย้อนกลับไปเมื่อสามวันก่อน และสายลับที่ซ่อนตัวอยู่ในคฤหาสน์ชัยได้รายงานว่าภรรยาของชัยโชลีกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สอง ด้วยเหตุนี้ไคชาจึงไปที่คฤหาสน์ชัยอีกครั้ง และใช้ Eye of Insight เพื่อดูท้องของนางชัย ผลก็คือเธอพบว่าลูกของอีกฝ่ายเป็นเด็กผู้ชาย และเมื่อเธอออกจากคฤหาสน์ชัย เธอได้ยินชัยชูลี่พูดกับภรรยาของเขาโดยบังเอิญ ท่านหญิงถ้าคราวนี้เป็นเด็กผู้ชายเรามาตั้งชื่อเขาว่าชายรองกันเถอะ หลังจากทราบข่าวแล้วเบโลก็ไปหาลี่ยุนจิ เพื่อแสดงละครเขาทำราวกับว่าเขาจริงใจและสามารถทุบหินได้ และทั้งสองก็ตกลงที่จะชดใช้คืนแต่งงานที่พวกเขาไม่เคยมีในคืนนี้ ก่อนหน้านี้ไคชาใช้ภาพลวงตาที่เธอได้เรียนรู้จากพี่ชายของดาเฮเฟงและยาโอยันในโมเบ เพื่อสร้างภาพลวงตาว่าเบโลจะมาช่วยเหลือพระสนมของจักรพรรดิสำหรับลี่ยุนจิ และทุกคนในห้องนอนของเธอ สิ่งแบบนั้นสามารถทำได้ด้วยภาพลวงตา แต่มีสิ่งหนึ่งที่รัฐมนตรีที่ยอมจำนนต้องทำ นั่นคือการทำให้ร่างกายที่สมบูรณ์แบบของลี่ยุนจิ ดูเหมือนว่ามันถูกทำลาย รัฐมนตรีที่ยอมจำนนซึ่งมีความแค้นส่วนตัวกับลี่ยุนจิ ได้เพิ่มทรัพย์สินส่วนตัวของเขาเล็กน้อยในกระบวนการนี้เมื่อเขาสร้างภาพลวงตา เนื่องจากทรัพย์สินส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนี้ หลี่ยุนจีไม่สามารถออกจากห้องนอนของเธอได้ตลอดทั้งวันถัดไป แผนเดิมของเบไกและคนอื่นๆ คือการสร้างภาพลวงตาว่าลี่ยุนจิประสบความสำเร็จในการลองครั้งเดียว แต่เพื่อให้กระบวนการทั้งหมดสมจริงยิ่งขึ้นไคชา จึงสร้างภาพลวงตาอีกครั้งกับลี่ยุนจิ อีก สิบเจ็ด ครั้งในเดือนถัดไป เมื่อภาพลวงตาทั้ง สิบเจ็ด สิ้นสุดลงเบโลก็ขอให้รัฐมนตรีที่ยอมแพ้สร้างภาพลวงตาว่าลี่ยุนจิกำลังตั้งครรภ์ ข่าวที่ว่าลี่ยุนจิกำลังตั้งครรภ์เด็กแพร่กระจายไปทั่วทั้งรัฐยานอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้นักบุญที่แต่งงานแล้วทั้งหมดจึงมาที่วังพร้อมกันเพื่อแสดงพรที่จริงใจที่สุดต่อจักรพรรดินีของพวกเขา เมื่อลี่ยุนจิตั้งครรภ์ได้ห้าเดือนจีรักเชอก็กลับมาที่วังจากภายนอกในที่สุด ทันทีที่เธอกลับมาเธออดร้องไห้ไม่ได้ และโยนตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของมิเอา เชงเชียนผู้รับผิดชอบในการดูแลจักรพรรดินี ใช่แล้ว ทักษะการแพทย์ผีของเจียงเชน ไม่เพียงหลอกตาของยูอันเทียงงังเท่านั้น แต่ยังหลอกตาของจีรักเชอด้วย แม้แต่เธอเองก็ไม่สามารถหาว่าลี่ซิงยุน ในปัจจุบันนั้นเป็นของปลอมได้ เนื่องจากลี่ซิงยุนปลอมจำคำสั่งของเจียงเชนได้ เขาจึงไม่กล้าบอกความจริงกับจีรักเชอหรือแตะต้องร่างกายของเธอ ในท้ายที่สุดเขาทำได้เพียงพูดคำที่ทำให้เจ็บปวด เพื่อขับไล่เธอออกไปจากเขา ลี่ซิงยุนปลอมไม่เพียงแต่ขับไล่จีรักเชอออกไปเท่านั้น แต่ยังขับไล่จางซี่ฟาน และเอลยูลิงวนออกไปด้วยภาพลักษณ์ที่เขาแสดงให้ทุกคนเห็นตอนนี้ คือคนไร้หัวใจที่ลืมหน้าที่หลังจากได้เป็นจักรพรรดิ หลังจากขับไล่จีรักเชอออกไปและขับไล่แฟนเอ็กอวนออกไปลี่ซิงยุนปลอม ก็ปฏิบัติตามคำสั่งของเจียงเชน ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นคำสั่งของเบโล และเริ่มทำการปฏิรูปครั้งใหญ่ในดินแดนที่อยู่ในมือของเขา